สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นหลักนะครับจากการที่เรา F ของพิมรี่พายไปแล้วออเดอร์ตกหล่นเราจะทำยังไงนะครับ โดยส่วนตัวของผมนะครับผมก็ต้องเปิดเข้าไปในเพจพิมรี่พายนะครับเพื่อที่จะไปหาดูนะครับว่ามีช่องทางไหนที่สามารถช่วยเหลือเราได้บ้างนะครับซึ่งวันนั้นทางเพจพิมรี่พายก็มีโพสต์ขึ้นมานะครับว่าออเดอร์วันที่ 18ถึง20 24ถึง26พฤศจิกายนแล้วออเดอร์ของวันที่4ถึง6ธันวาคมนะครับ เขาจะมีส่ง SMS มาให้เรานะครับและให้เรากรอกข้อมูลผ่านทาง SMS นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีโพสต์ขึ้นมาว่าไอออเดอร์ของผมอะช่วงวันที่6ธันวาคมอะก็คือไม่ต้องตามเลขพัสดุนะเพราะเขาอาจจะไม่ส่งเลขพัสดุแต่จะส่งสินค้ามาให้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูโพสต์กันนะครับเนี่ยโพสต์เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเคเลยเพราะว่าเขาแจ้งว่าเลขพัสดุไม่ส่งแต่สินค้าจะได้รับภายใน 7-14 วันซึ่งออเดอร์ของผมคือวันที่6ธันวาคมจะต้องได้รับสินค้าภายในวันที่20แต่สรุปคือไม่ได้อะแล้วเหมือนปล่อยเราทิ้งไว้แล้วแบบให้เราต้องไปนั่งตามไล่ของตามหลังอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับในจุดนี้ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่ผมมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ตกหล่นแล้วเราก็ต้องมาหาดูนะครับว่ามีช่องทางไหนติดต่อพิมรี่พายได้บ้างนะครับผมก็ลองเปิดไล่ดูนะครับว่าเอ๊ะเพจพิมรี่พายเขามีช่องทางไหนติดต่อได้อีกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมก็ลองเลื่อนโพสต์ไปดูเรื่อยๆนะครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นโพสต์ของพิมรี่พายนะครับที่เกี่ยวกับว่าถ้าลูกค้าคนไหนมีปัญหานะครับก็ให้ติดต่อตามช่องทางด้านนี้นะครับซึ่งผมจะบอกก่อนนะครับสายด่วนของพิมรี่พาย3เบอร์ผมโทรไม่ติดนะครับ2เบอร์โทรติดแค่เบอร์เดียวแล้วก็ไม่มีคนรับด้วยส่วน LINE นะครับก็ @pimryhelpme นะครับติดต่อไปส่วนใหญ่จะเป็น auto chat นะครับอันนี้ผมจะติดต่อไปนะครับ แล้วหลังจากที่ว่ามีกระแส แรงขึ้นมาช่วงนี้นะครับก็คือพิมรี่พายเขาก็รีบจัดการนะครับเหมือนกับว่าพอผมส่งเรื่องส่งอะไรไปสักพักหนึ่งมันก็จะมี SMS ส่งมานะครับ เนี่ยแล้วเราก็จะกดตามลิงก์ SMS เข้ามาเลยนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลให้กรอกแบบนี้นะครับ ก็จะมีออเดอร์กรอกออเดอร์ของเราไปนะครับกรอกชื่อ Facebook กรอกเบอร์โทรวันที่สั่งสินค้าอะไรเงี้ยครับ ส่วนปัญหาที่ว่า เราได้รับนะครับก็คือเป็นปัญหาช่องไหนก็ให้เราติ๊กไปตรงนั้นนะครับส่วนของผมก็คือสินค้าเกิน14วันแล้วยังไม่ได้รับสินค้านะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองกรอกดูนะครับ ผมก็จะกรอกออเดอร์ของผมไปนะครับ เลขที่ออเดอร์ของผมไป แล้วก็ชื่อเฟซของผมไปนะครับ วันที่ซื้อสินค้าเบอร์โทร แล้วก็ติ๊กปัญหาที่เราได้รับนะครับแล้วเราก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องนี้ให้เลือกนะครับ ว่าความต้องการของลูกค้า คือเรายังสะดวกรับสินค้าไหมหรือไม่สะดวกรับสินค้าของผมยังติ๊กสะดวกรับสินค้านะครับ แล้วหลังจากที่เรากรอก SMS นี้ไปนะครับ สักพัก ทางเพจพิมรี่พายก็ส่งข้อความมาเลยนะครับ ว่าเนี่ย เลข tracking number นะครับ ส่งมาแล้ว แต่ผมไปเช็คนะครับ tracking number มันก็ยังไม่ขึ้นข้อมูลนะครับ แต่ว่ามันก็มีเลข tracking number ให้เราได้เช็คสินค้าของเราแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ หากคนที่ F ของพิมรี่พายไปแล้วมีปัญหานะครับ สรุปสั้นๆก็คือ 1. เราแอดไลน์พิมรี่พายไปก่อนนะครับ 2. หากโทรสายด่วนติดก็ลองโทรสายด่วนดูนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาแก้ไขปัญหาให้เราเขาก็จะส่ง SMS มาให้เรานะครับ แล้วก็ถ้าใครมีวิธีอื่นอีกก็ลองมาแชร์กันนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเป็นมือใหม่เหมือนกัน ก็เพิ่งมา F สินค้าของพิมรี่พายได้แค่ 3-4 รอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ